โอ้เรื่องนี้ in trend เลยเนาะเรื่องของ toxic นะฮะถ้าแปลภาษาไทยเนาะคนที่มีพิษ <laughs> toxic จริงๆอ่ะอย่างที่บอกครับว่าใครที่เป็น toxic หรือใครเองที่มีเรื่องของ toxic หรือเราเองรู้สึกได้ว่าเอ้ยคนนี้กำลังเป็น toxic อยู่หรือเปล่าวะหรือว่าคนประเภทนี้เราควรหลีกเลี่ยงหรือเราไม่ควรไปเอาเชื้อจากเขามาเพื่อให้เราเองเนี่ยกลายเป็นคนแบบเขาสิ่งสำคัญฮะเรื่องของคนประเภท toxic มีหลายประเภทเลยผมจะยกตัวอย่างจากแต่ละเลเวลเนาะเอาเลเวลที่แบบเลเวลเล็กๆก่อนขึ้นไปถึงเลเวลที่ toxic มากๆเลยนะฮะ toxic ที่เราเจอในองค์กรครับก็จะมีหลักๆเลยฮะเลเวลแรกๆเลยหนึ่งครับนินทานินทาหรือ gossip ครับพวกเนี้ยฮะถามว่า toxic ยังไงครับพวกนินทาหรือพวกที่กำลัง gossip เราเนี่ยสิ่งสำคัญคืออะไรครับเขาเองเนี่ยครับไม่ได้มองตัวเองครับเขาเองกำลังด้อยค่าตัวเองเขาเองกำลังลดความเป็นคุณค่าในตัวเองอยู่เขากำลังเปรียบเทียบกับคนอื่นเขากำลังจะบอกว่าคนอื่นเป็นแบบนี้เขาพยายามจะดึงคนอื่นให้ลงมาเท่ากับตัวของเขาเองนะฮะนินทาเพราะอะไรครับนินทาแต่เรื่องคนอื่นเรื่องชาวบ้านเพราะอะไรครับชาวบ้านอาจจะดีกว่าชาวบ้านอาจจะมีความสามารถมากกว่าแต่ทำไมไม่นินทาตัวเองครับเพราะตัวเองไม่มีอะไรให้เล่าไงครับตัวเองไม่มีความสามารถในการดูแลตัวเองไงครับตัวเองไม่มีอะไรเอ่ยที่จะไปบอกชาวบ้านว่าคนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แต่พูดถึงเรื่องชาวบ้านได้นะฮะสิ่งสำคัญครับถ้าคนที่นินทาเรื่องพวกนี้ครับเขาเองก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกแย่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ตัวเองด้อยค่าลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะและสำคัญครับคนนินทาเองเนี่ยเขาก็ชอบจัดกลุ่มหรือหากลุ่มคนนินทาที่คล้ายๆกันเข้ามานะฮะสิ่งสำคัญครับเอาเวลาที่นินทาชาวบ้านเนี่ยครับไปพัฒนาตัวเองดีกว่าผมว่าเรื่องของ toxic เรื่องของเลเวลเนี่ยก็จะได้หมดไปนะฮะคุณเป็นคนอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าในเลเวลแรกลองดูนะฮะ